มาครับวันนี้เราจะมาโละล้างสต็อกอีกแล้วนะครับ ขายขาดทุนคืนกำไรให้กับลูกค้านะครับ ตัวนี้เป็นตัวหนังสติ๊กนะครับ เป็น รุ่นรูปทรงลูกซองนะครับ บอกก่อนนะครับ ราคานี้นะครับ ท่านจะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ ในประเทศไทยท่านก็หาราคานี้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าผมขายขาดทุนนะครับ เป็นการโละล้างสต็อกคืนกำไรให้กับลูกค้านะครับ แต่ในราคาที่ขาดทุนย้ำ สินค้ามีเหลือประมาณ สองสาม ตัวนะครับ ของแถมตามภาพนี้เลยนะครับ คลิปการใช้งานนะครับ ก็จะมีลูกค้าสอบถามมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาลงใน คอมเมนต์นะครับ ด้านล่างนะครับ อ่าขออนุญาตคลิปนี้ไม่ตัดต่อคลิป การใช้งานลงในอ่าคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงใน ช่องคอมเมนต์นะครับ โอเคนะครับ สวยไหมครับ เรามาชมราคา ตลาดกันก่อนนะครับ สังเกตดูนะครับของแถม ชุดนะครับ ชุดนี้นะครับอยู่ที่ สี่พันสามร้อย นะครับ รอของ สิบถึงสิบเจ็ด วัน แต่ว่าชุดนี้ เหลือ สองสาม ตัวโลล้างสต็อก สั่งวันนี้ส่งวันนี้นะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ เช่นนะครับตัวท็อป สิบหก แรงนะครับ ผมลงไปนะครับ ก็มีลูกค้าสอบถามมานะครับ แล้วก็บอกว่าสินค้าพี่ อ่าโกหกหรือเปล่านะครับ สินค้าใกล้หมดไม่เห็นหมดเลยนะครับ วันนี้ผมลง อ่าในส่วนของสอบถามมาอ่าตลอดวันนะครับ แล้ววันนี้ผมแจ้งไปสินค้าหมด ก็บ่นนะครับ อันนี้คือของจริงเลยนะครับ หมดคือหมดนะครับ สี่พันสามร้อย วันนี้นะครับ ไม่ขายนะครับ เซตนี้ที่ท่านเห็นตอนนี้นะครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รวมส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ มีเซตเดียวนะครับ อขออภัยครับ มีมีสองสามเซตนะครับ แล้วก็วันนี้วันเดียวอาจจะหมดเลยนะครับผม การใช้งาน ลูกเล็กนะครับ ห้ามิล แปดมิล ลูกฝอยใช้งานได้นะครับ ลูกใหญ่นะครับ อันนี้ผมแถมไปให้สี่ลูกนะครับ เป็นลูกเหล็กนะครับ เปลี่ยนเป็นลูกอ่า ตัวนี้นะครับ ใหญ่ๆเลยนะครับ สิบห้ามิล อันนี้เป็นตัวรองนะครับสำหรับลูกใหญ่แบบนี้ สีขาวที่ใส่เข้าไป สำหรับลูกฝอยลูกเล็ก นะครับ ชุดยางก็แถมให้ไปนะครับ ลูกเหล็กหนึ่งขวดนะครับ แล้วก็ลูกเหล็กสิบห้ามิลนะครับ แล้วชุดยางอีกห้าชุดนะครับห้าชุดนี้หมายถึง ยางตัวนี้นะครับห้าเส้น แล้วก็ยางตัวนี้อีกสิบเส้นนะครับ ก็จะ ใส่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แถมกล้อง Red Dot Bushnell นะครับ วัสดุอย่างดี ผมว่าถ้าเซ็ต แถมแบบแบบผมแบบนี้นะครับ ราคาตลาดอยู่ที่ ห้าพัน กว่าบาทแน่นอนนะครับ โอเคนะครับ ไม่พูดมากราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีเก็บปลายทางนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ